เนดเองโชุพ่อโุพ่อไม่กงหลูกมันมีความเห็นไหมลูกมันว้าเลยนะเราจะบอกว่าทำ้เก่งมาเลยต่อไปทาเองใช่ไหลูกน้คุแม่แหะถ้าควันหมดคุณแม่ก็หมยเรปิดให้อคุณพูดโหนะคะเดิดไม่ได้ค่ะ ไม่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 ใช่อ๋อเอาไม่ไม่ไม่ดขาขาแม่ไดขาแม่แม่โฟว์แม่เหรอแม่โฟว์นะแม่โฟว์ด้วยเนี่ยเปิยายเปิดเข้ามาไงเอาใส่ก็ได้ยายเปิดเข้ามาให้หมดก่อนนะลูกอย่าย่ายกลูกเอาใส่ก่อนก่อนลูกเอาใส่หมดก่อนนะจะเสร็จแล้วโอ้ยติ้ยยยยแม่ช่วยแม่ช่วยว้าวมากเลยลูกอ่้มอุ้มอันเนาะ ั้นึงลูกัหนึ่งให้ควันหมมยปนเดี๋ยวได้้าหมดแล้วเราจะได้ติดตื้นเก่งมากิดก่อนเรลกให้คันหมดก่อนเดีวพ่อราออกควันหมดควหมดยังคันหมดยังรอแป๊ร้อยควันหมดก่แล้วพี่ออก ฟันมแลวเอเอามุดไปดดียเ้ <laughs> <laughs> ยอยอหนลูเอาไว้ก่อนให้ฟันหมดก่อนพูดอย่าไปบีบดทำดีๆพูดทำดีๆนั่น มัน,นหใหมันหมกนคุณใช้แม่จับสิ <c oughs> ้าันโดนจมูกด้วยถ้มันโดนจมูก <c oughs> ถ้าไม่โดนจมูกลูกอารมหน่อยอ่าโอเคเออ้มันโดนจมูกคุน,นจับน, <c oughs> น,นี้ดีด เดินนดินินกอ่นเดินกอาหมดยังหยังนอี๋ยวจะดีลูกเดี๋ยวจะดีบหบบนี้หมดรือยังคะ ก็ยังมีอยู่ไม่รู้ไม่ร้ท่าไม่ฝันก็ได้ฝันฝันให้น่่นักนก็ได้โอเคนน่งดหนึ่งไม่หมดกร้องเวันให้หมดก่อนอ๋อันยัไม่หมดะคุณตนตับได้เลหรอมันเป็นาเล่นเกมนะเนี่ยหรอต่นตบมันคุ่นตับิเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทาแบบนี้นะสนุกไหมสนุก খানো ন ধৰি লাগেই যাব বনালোঁ